โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับแผ่นนะครับใครอยากได้นะฮะแผ่นละ40 บาทกำลังเซลล์เลย
จะทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้
โอเคสุดยอดเลยอ่ะ เพลงนี้กำลังมาเลย ขอบคุณสำหรับคุณและครอบครัวฮะ
ว่าเธอน่ะบอกว่ารักแต่เธอน่ะรักแค่นั้น รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักกับพื้นดินหรือพื้นน้ำรักเธอที่สุดบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนทุกวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใคร อยากคิดอยากทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็ไปแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราเท่านั้นไม่ใช่คนหนึ่ง
น้องมิวน้องมิวเลย
มีอะไรทำเอาแต่ใจ
เป็นเร็วซาวต่ำช้าเอาพี่ดีกว่าไหม
ไม่มีใคร ฉันไว้ทุกๆคืนทำให้อุ่นใจไม่อยากนอนไม่อยากจะ
ไปกินตับ
จะไม่มีใครที่มาแทนที่
เจ็ดตั้มครับ
ไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before อยากได้ยิน